สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวหินตะโละสโตในการขัดหน้ามีดนะครับ ผมไม่ทราบว่าหินก้อนนี้มันกินเหล็กดีมากแต่ว่ามันจะ ให้ผิวมีด เป็นสีโคลนที่ค่อนข้างจะเศร้าหมองนะครับ เรามาดูกันว่าหินตะโละสโตกินเหล็กเป็นยังไงทำไมถึงผมถึงแนะนำ การรับนี้ไม่ได้รับเอาไม่ได้รับเอาคมนะครับ ตอนนี้ผมคือผมจะขัดหน้ามีดนะครับ นี่ครับนี่คือหินที่กินเหล็กดีมากๆในกิจสูงๆนะครับ นะครับน้ำเริ่มน้อยละ ทำให้มีดและหน้าหินสัมผัสกันมากขึ้น ใครได้ยินเสียงรับบ้างครับ ครับโคนเหล็กดำปี แต่ไม่ทราบว่าแก้มมีดจะขาวหรือไม่คิดว่าไม่น่าจะขาวครับก้อนนี้ การขัดให้ขาวอ๋อขาวอยู่บ้างครับ การขัดแยกชั้นถือว่าโอเคครับก้อนนี้ ครับขอบคุณครับให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกัน